แนวชายแดนมีทหารมีลูกหลานพวกเราอยู่ เต็มไปหมดตอนนี้สบายใจได้นะครับ ไม่มีปัญหา แม่ทัพก็อยู่ข้างหน้าพวกเราไม่ได้มาอยู่ที่นี่พุ่นไปอยู่พุ่น อยู่โคกพุ่นละ นะครับคุณพ่อคุณแม่สบายใจ นะครับ สบายใจได้ว่ามีทหารคอยเป็นรั้วของชาติ ทางหลังนี้ก็ฝาก ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้กำกับได้ดูแล นะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับประเทศชาติบ้านเมือง สถานการณ์เป็นไง สถานการณ์ทั้งนา ดีขึ้นแล้วนะครับ นะครับบ่ให้มีการยิ่งกัน มันสิกระทบกับพี่น้องเฮานะครับก็พยายาม แต่ปัจจุบันเนี่ย กำลังคุยกันอยู่เจรจากันอยู่ นะครับมีข่าวสารหยังก็ เดี๋ยวสิให้หน่วยทหารในพื้นที่ก็แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้เพิ่นมาบอกสู่เฮา ความคืบหน้าจังใด นะครับไหนผู้ใหญ่ยกมือหน่อยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน ครับติดตามสถานการณ์เด้อดูแลลูกบ้านนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างเมื่อ หมู่บ้านเรานี่ ถ้าจะมีการอพยพก็จะมีเจ้าที่มาบอก ระยะนี้ ผมคิดว่า บ่ต้องอพยพดอกครับบ้านเฮาอยู่ไกลอยู่ นะครับแต่ระยะระยะปืนอาจสิถึง นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามเมืองก่อนว่าขนาดไหน ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ให้พวกเขาก็ทำมาหากินตามปกติเนาะ แต่ว่าแนวชายแดนก็จะจะเฝ้าไป นะครับจะเฝ้าเข้าไปแนวชายแดนฮะ เก็บเห็ดเก็บหยังก็ ก็จะเฝ้าไปสักก้อนเนี่ยเก็บห่างๆสักก้อนนะครับสิไปหยังยังสงสัยก็ถาม ทหารเพิ่น นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ แนวชายแดนมีทหารมีลูกหลานพวกเราอยู่ เต็มไปหมดตอนนี้สบายใจได้นะครับ ไม่มีปัญหา แม่ทัพก็อยู่ข้างหน้าพวกเราไม่ได้มาอยู่ที่นี่พุ่นไปอยู่พุ่น อยู่โคกพุ่นละ นะครับคุณพ่อคุณแม่สบายใจ นะครับ สบายใจได้ว่ามีทหารคอยเป็นรั้วของชาติ ทางหลังนี้ก็ฝาก ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้กำกับได้ดูแล นะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ให้มีความรักชาติรักแผ่นดินนะครับอย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีอะไรให้รักษาสามัคคีกันเด้อนะครับ มีผู้ใดถามผมบ่ <laughs> เห็นแต่อยู่ในข่าวเนาะ <laughs> มีบ่ครับมีผู้ใดที่ถามผมบ่